สวอลเลย์บอลโร่แจงดราม่าเลือกสื่อทำข่าวแข่งขันเนชั่นลีกรอบสุดท้าย สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยโร่แจงดราม่าเลือกสื่อทำข่าวแข่งขันเนชั่นลีกรอบสุดท้ายแจ้งเหตุข้อจำกัดพื้นที่ วันที่ 17 มิถุนายน 67 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า Facebook Page Thailand Volleyball Association สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย โพสต์ข้อความระบุว่าอันเนื่องจากมีสื่อมวลชนเป็นจำนวนมากที่ต้องการเข้าไปทำข่าวการแข่งขันเนชั่นลีกรอบสุดท้ายณอินดอร์สเตียมหัวหมากกรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ 20-23 มิถุนายนนี้ โดยล่าสุดมีสื่อทั้งไทยและต่างประเทศจำนวน 250 กว่าคนได้ลงทะเบียนสื่อออนไลน์ทางเว็บไซต์การแข่งขันเนชั่นลีก 2024 และทางสมาคมได้รวบรวมรายชื่อทั้งหมดเพื่อให้ทางวอลเลย์บอลเวิลด์พิจารณาร่วมกันในการที่จะอนุมัติ ไม่อนุมัติ โดยพิจารณาหลักการพื้นฐานอย่างยุติธรรมที่สุดในด้านการสนับสนุนสื่อมวลชน ให้ได้มีโอกาสเข้าไปทำข่าวการแข่งขันชั่นลีกรอบสุดท้ายอย่างเท่าเทียมกัน อย่างไรก็ตามสมาคมได้ให้ข้อมูลกับทางวอลเลย์บอลเวิลด์เกี่ยวกับความพร้อมของสนามแข่งขันพื้นที่ในการทำงานของสื่อในการที่จะรองรับจำนวนสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศทั้งในด้านการจัดสรรพื้นที่ทำงานของสื่อในห้องทำงานรวมซึ่งปีนี้ห้องทำงานของสื่อมวลชนสามารถรองรับสื่อได้ประมาณ 100 คนตลอดจนพื้นที่ทำงานของสื่อในสนามซึ่งมีที่นั่งให้สื่อมวลชนประมาณ 50 ที่เท่านั้นรวมทั้งจุดสัมภาษณ์นักกีฬาณ mixed zone ซึ่งมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดอีกด้วย ซึ่งถ้าหากมีการอนุมัติให้สื่อทั้งหมด 250 กว่าคนดังกล่าวให้เข้ามาทำงานในช่วงมีการแข่งขันทางสมาคมเกรงว่าการอำนวยความสะดวกที่สมาคมเตรียมไว้รองรับสื่อทุกท่านนั้นคงจะไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่และการทำงานของสื่อจำนวนมากจนเกินไปในพื้นที่จำกัดดังกล่าวอาจจะทำให้สื่อที่เข้าไปทำงานได้รับผลกระทบทั้งในด้านสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดีตลอดจนการอำนวยความสะดวกที่ไม่ทั่วถึงซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความไม่พอใจขึ้นได้ ด้วยเหตุนี้ทางสมาคมจึงต้องขออภัยสื่อมวลชนทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยที่ไม่สามารถอำนวยความสะดวกในการทำงานในครั้งนี้ได้อย่างทั่วถึงสมาคมขอยืนยันว่าการอนุมัติหรือไม่อนุมัติสื่อใดหรือคนใดให้เข้ามาทำข่าวในช่วงการแข่งขันเนชั่นลีกรอบสุดท้ายดังกล่าวเป็นการพิจารณาร่วมกันของทางวอลเลย์บอลเวิลด์และสมาคมโดยยึดหลักสำคัญที่ว่าให้พิจารณาจากการเป็นสื่อหลักก่อนทีวีหนังสือพิมพ์ที่ให้การสนับสนุนในกิจกรรมของทางสมาคมด้วยดีเสมอมา รวมทั้งสื่อที่ทำงานด้านวอลเลย์บอลเป็นหลักที่เน้นการทำงาน เพื่อองค์การที่มุ่งนำเสนอข่าวสารวอลเลย์บอลเพื่อประโยชน์โดยรวมขององค์กรนั้นๆเองและเพื่อสังคมชาววอลเลย์บอลโดยรวมอีกด้วยทางสมาคมจึงแจ้งสื่อมวลชนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันและต้องขออภัยอีกครั้งในการไม่ได้รับความสะดวกในครั้งนี้ และเนื่องจากทางสมาคมไม่สามารถแจ้งยืนยันรายชื่อสื่อมวลชนที่ได้รับการอนุมัติ ไม่อนุมัติได้ในประกาศนี้ จึงขอเรียนแจ้งให้สื่อมวลชนได้ทราบว่าท่านใดที่ได้ลงทะเบียนไว้ และต้องการทราบว่าตนเองได้รับการพิจารณาอนุมัติ หรือไม่นั้นสามารถติดต่อสอบถามโดยตรงกับทางสมาคมได้ในเวลาทำการหรือสอบถามทางอีเมล omno9@hotmail.com และหากได้รับการยืนยันอนุมัติแล้วท่านสามารถไปรับ ID การ์ดได้ที่เคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่สมาคมบริเวณทางเข้าสนามแข่งขันด้านหน้า ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปในวันที่มีการแข่งขันเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายนนี้ จนกว่าการแข่งขันจะแล้วเสร็จในวันที่ 23 มิถุนายน และหากได้รับ ID การ์ดไปแล้ว และเกิดการสูญหายขึ้นทางสมาคมจะไม่สามารถออกบัตรทดแทนได้